ครับช่องดีทับถนนครับ วันนี้ เราจะมาซื้อของฝากไปฝากพ่อทองใสนะครับผมกับ ซื้อหยังไปฝากเพิ่น
ครับ ซื้อบักองุ่นครับ
ครับตอนนี้พี่น้องก็ถึงบ้านพ่อทองใสเรียบร้อยครับผมใส่ของฝากเบิ่ง
ครับ
ยังเนี่ย
บักองุ่นครับ
ครับมื้อก่อนก็หน่อไม้ ครับ นี่ครับ อาจารย์ทองเบสทำอะไรอยู่นะครับ ไปครับ
นี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับผม
วันนี้มาอันนี้กับ พี่เบนนะครับคนดังครับผม ครับผมรองเอฟเฟกต์ครับ
ได้ยังมาฝากพ่อใหญ่
ได้องุ่นกับ ลำไยครับ ที่สุดไหมพี่เบส ครับ คุณตาทองใสครับผมสุดยอดที่สุด ครับ โอ้ รีวิวโอ้ย
ครับ จำได้เนี่ยก็ตะเรงเต็งเตะตะเรงตะเรงนะ เออม่วนเลย
ถึงบรรยากาศ วันนี้เรามาในรูปแบบชุดนอนครับผมเพิ่งตื่น
แบบคือทำมารีนเลย
อัสทมรินส์ นี่ โอ้ยแบบที่สุดที่สุดพี่น้องที่สุดพี่น้อง
เดี๋ยวน้ำตาลลีโอ
พี่เบนอันดีดให้ผมฟังเนี่ยตัวนี้ เขาว่าจะรูปหล่อเก่าได้พี่เบน
อืม
เขาว่าจะรูปหล่อเก่าได้
บ่บ่บ่
เอ๊ะ ครับบรรยากาศนี้ก็ยัง ฝนจะตกนะครับผม พี่น้อง จะเป็นรองเอฟเฟกต์ครับ ลองไปงานยังครับไอ้
งาน บ่มีงานครับลองซื่อๆครับ
ที่สุดผมบอกเลย โอ้พี่ทองเบนแล้วก็หล่อหล่อ ที่สุด โอ้ย
รอเลยเสียงดี
คิดถึงรันจาริส ผู้ใดเล่นก็บ่คือพี่ทองเบสหรอกครับเพราะว่าคนละคนนะครับผม
อ่ะ
ครับพี่น้องตอนนี้เรากำลังจะไปดูพี่ทองเบส ทำครัวครับผม
โอ้ย
ได้ได้ได้เอาเนาะ
นี่ครับพี่น้องโอ
โอ้้
ย
ยน้ำก็บ่อาบ
เศร้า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  อย่ามาทายอย่ามาทาย
แม่นบ่พี่เบส
อายคน
จะว่าที่สุดบ่จะว่า
ที่สุด เบียก
ครับเอ้ามือพินคือถอดไข่เป็นครับผม โอ้ย
เศร้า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 
ดีไหมครับ
เดี๋ยวลง
ฝีมือพี่ทองเบสนะครับผม
แล้วผมก็มาสีดีใส่
โอ้ย โอ้ยมาตอนนี้ก็เข้ากันแล้วเลยครับฝีมือพี่ทองเบสครับ ที่สุดผมบอกเลยที่สุด ที่สุดบ่
เฮ้ยเราอันนี้ออกมาว่ะ
ที่สุด
ไปกันเลยครับ กินข้าวแป๊บหนึ่งครับผม ที่สุด ครับพี่น้องวันนี้ก็สมมาภาควรครับผม
แมนครับ
ขอตัวลาไปก่อนครับฝากติดตาม YouTube ทองกี้ทับถนนและ
จุดจุดจุดเนี่ยจุดจุดจุดที่แหละ
ทองโอทับถนน
ต้องท่องเบนทับถนนนำครับ
เร็วๆนี้ <laughs> เร็วๆนี้ครับผม ไปแล้วครับลุย
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ